สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุมเข้าไปอยู่ในราศีมีนเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะครับคลิปดาวพฤหัสย้ายราศีก็สามารถกลับไปฟังย้อนหลังได้นะครับอ่ะนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าในวันที่ แปด เมษายนที่จะถึงนี้นะครับดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วจะส่งผลอะไรกับท่านบ้างแต่ก่อนไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอกบุญสักเล็กน้อยครับนะครับหลายท่านอาจจะรำคาญแต่อาจารย์ว่าหลายท่านก็รออยู่นะครับว่าอาจารย์จะชวนไปทำบุญที่ไหนนะครับก็วัดแคเทพนิมิตรครับตอนนี้ศาลาการประเรียนครับหลังคารั่วจะต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วก็นะครับการปูลานวัดก็ยังทำไม่เสร็จนะครับถ้าอยากจะทำบุญนะครับทำดุบำรุงพระศาสนาก็สามารถโอนเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงเลยนะครับที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาอ่างทองนะครับชื่อบัญชีวัดท้ายย่านครับเลขที่บัญชีครับ หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม แปด นะครับทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดโดยตรงเลยและนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทถ้าอยากได้วัตถุมงคลนะครับอาจารย์ก็จะนำส่งให้หรืออยากได้ใบอนุโมทนาบุญเพื่อไปใช้ลดหย่อนภาษีนะครับสามารถส่งหลักฐานนะครับการโอนเงินพร้อมที่อยู่นะครับส่งมาได้ที่ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปยอดให้นะครับหมดเขตสิ้นปี หกสี่ นี้ครับก็คืออาจารย์จะสรุปยอดในเดือนมกรานั่นเองนะครับถ้าใครอยากจะทำบุญแล้วอยากจะได้วัตถุมงคลนะครับเป็นหลวงปู่รอดหลวงพ่อลาภนะครับชื่อก็ดีแล้วครับทั้งทั้งรอดพ้นอุบัติเหตุเพศภัยมีลาภผลเงินทองนะครับก็สามารถ นะครับที่จะนะครับโอนตรงเข้าบัญชีวัดนะครับอาจารย์ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเงินตรงนี้สักบาทหนึ่งเลยนะครับแถมจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลให้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับในช่วงนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายก็จะเป็นช่วงร่ำรวยของพี่ยักษ์หรือคนลัคนาราศีกุมเพราะดาวการเงินและดาวความสำเร็จโคจรมาทับตัวนะครับไม่รวยช่วงนี้ก็จะไปรวยช่วงไหนถูกไหมแถมพอนะครับในวันที่ แปด เมษายนดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองครับนะครับหนึ่งมันเป็นสุญญาพาหะมันจะส่งผลให้พี่ยักษ์นะครับของอาจารย์นั้นคิดแต่เรื่องการหาเงินหาทองครับไม่คิดเรื่องอื่นเลยเพราะมันเป็นสุญญาพาหะสองนะครับท่านจะมี รายได้เข้ามาหลายหลายทางแล้วก็เหมือนจะเป็นรายได้ประจำคือมีได้อย่างต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามุมมองว่าอาจารย์หนูอยากจะลงทุนอยากจะทำนู่นทำนี่ทำได้ไหมก็บอกเลยว่าทำได้ไม่มีปัญหานะครับและปีนี้ปีหกห้าทั้งปี หลังจากดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีแล้ว ตัวดาวพฤหัสเองนั้นก็จะอยู่แบบนี้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยเพราะฉะนั้นนะครับช่วงหลังจากเมษาไปไม่ว่าจะดาวจะถอยหลังหรือจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆดาวพฤหัสจะอยู่ในราศีมีนอย่างแน่นอนอุ่นใจได้ว่าจะไม่มีการถอยหลังไม่มีว่าไม่ว่าจะไปราศีเมษจะอยู่ในบ้านของตัวเองการที่ดาวอยู่ในบ้านของตัวเองครับแน่นอนครับส่งผลให้ท่านมีรายได้และความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเข้ามาแบบประจำในช่วงแรก แปด เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนครับพฤหัสโคจรทับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรและดาวอาทิตย์เป็นดาวคนรัก นะครับแม้จะเป็นหกวันสั้นๆแต่เป็นหกวันที่สวีทหวานครับหนึ่งท่านจะมีเกณฑ์ได้ของมีค่าจากคนรักจะมีเกณฑ์เจอคนรักจะมีเกณฑ์ได้แฟนหรือมีเกณฑ์ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันในช่วงดังกล่าว นะครับเพราะอาทิตย์กับพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรและดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวคนรักพฤหัสมันไม่ได้เป็นดาวการเงินอย่างเดียวครับมันยังเป็นดาวความสำเร็จด้วยเมื่อดาวความสำเร็จเป็นดาวคนรักมาเจอกันก็ย่อมบ่งบอกว่าท่านก็จะได้แฟนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่โสดอยู่หรือไม่มีใครก็จะมีเกณฑ์ นะครับดีในช่วงนี้แต่ถ้าท่านมีแฟนอยู่แล้วระวังจะเจอคนมาชอบมาจีบนะครับและคนที่เข้ามาจะเข้ามาแบบรุนแรงรวดเร็วด้วยก็ต้องระวังหน่อยครับหลังจากนั้นวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรย้ายราศีออกไปครับหลังจากนั้นในวันที่สามสิบเมษายนครับดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับกับดาวพฤหัสบอกก่อนนิดนึงครับในช่วงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนดาวพฤหัสเริ่มเสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่านะครับดาวพฤหัสพอได้ราชาฤกษ์แล้วเงินจะเข้ามาค่อนข้างใหญ่ นะครับเงินจะเข้ามาหลายทางและนะครับการติดต่ออะไรกับท่านก็จะเป็นแบบมหาภาคคือขายทีละเยอะๆขายทีละมากๆขายทีละก้อนใหญ่ๆอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเตรียมวงเงินหมุนให้พร้อมนะครับทีนี้ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้หนึ่งท่านที่เป็นพนักงานอยู่ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและได้เงินเดือนเพิ่ม นะครับสองนะครับท่านมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถหรือมีเกณฑ์จะลงทุนในธุรกิจของตัวเองเพราะดาวศุกร์นั้นนะครับเป็นดาวพันธุสุภะแปลว่าธุรกิจเมื่อดาวพันธุเข้ามาอยู่ในภพการเงินก็ย่อมส่งผลท่านจะอะไรครับซื้อบ้านซื้อรถหรือขายบ้านขายรถหรือนะครับท่านไปซื้อที่ดินป่าไว้ไปซื้อบ้านมือสองที่จับไว้ก็จะเป็นช่วงดีในการขายทำกำไรนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พฤหัสกับศุกร์นั้นมันไม่ได้เป็นอะไรครับดาวคู่ศัตรูกันก็ย่อมส่งผลดีและมองอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาท่านเป็นพิเศษมอบเงินให้ท่านไปลงทุนหรือบางทีให้โดยเสน่หาอย่างเช่นนะครับมีแม่ยกมาคล้องพวงมาลัยให้กับท่านโดยอะไรครับ ท่านจะไปทำอะไรก็เรื่องของท่านอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ยักษ์ก็จะดูเหมือนมีเสน่ห์อ้อมๆนะ และนะครับในช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาครับดาวอังคารก็โคจรย้ายนะครับดาวอังคารก็โคจรย้ายราศีอังคารเป็นคาดประจำราศีคาดแปลว่าเกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านจะได้รับการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องข่าวดีนะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือถ้าไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะมีความสำเร็จดีตกงานก็สามารถย้ายงานได้หรือได้งานอย่างที่หวังได้งานตามต้องการเพราะฉะนั้นพี่ยักษ์เลวร้ายที่สุดคือช่วงนี้จะต้องได้งานและไม่ตกงานใครที่ตกงานอาจจะต้องเช็คลัคนาใหม่ว่าตัวเองเนี่ยลัคนาราศีกุมหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับ channel ของอาจารย์ยักษ์ไม่ใช่เอาคนที่เกิดในช่วงเดือนกุมภาแต่ผูกดวงแล้วนะครับลัคนาอยู่ราศีกุมเพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ได้หัดผูกดวงก็เข้าไป Google นะครับพิมพ์คำว่าผูกลัคนาดูก็จะมีโปรแกรมให้ท่านเลือกลองเลือกดูนะครับจะได้ทราบว่าตัวเองนั้นลัคนาราศีอะไรพออังคารมาเป็นคาดประจำราศีอังคารนั้นเป็นภพเจ้าเรือนภพสัตชะพอสัตชะนะครับเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าที่ท่านไปคุยไว้ นะครับมีความสำเร็จเข้ามาอาจจะคุยไว้นานแล้วนะครับอย่างเช่นท่านไปอยากได้บ้านหลังนี้ปรากฏว่าไปตามตื้อมาสามปีแล้วเขาไม่ขายสักทีอาจจะมีข่าวดีเขาโทรมาเอ้ยเขายอมขายให้เรานะแม้จะมีคนมาซื้อราคาแพงกว่าแต่เขาเมตตาเราขายให้เราอะไรลักษณะนั้นแล้วก็จะได้เรียกสัมภาษณ์งานย้ายงานไปในที่ดีๆนะครับดูแล้วดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเนื่องจากพฤหัสที่ย้ายมันเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะไม่ค่อยเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่แต่มันก็จะทำให้อะไรครับมีความสำเร็จแบบอ้อมๆเพราะพฤหัสนั้นเป็นดาวความสำเร็จด้วยนะครับแต่ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือท่านต้อง ให้อภัยไม่สร้างศัตรูคือจบแล้วเลิกแล้วก็เลิกกันไปอย่าไปอาฆาตแค้นอย่าไปเครียดแค้นเพราะไอ้เสาที่อยู่ในภพนี้มันจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับพอเกิดมีเงินเกิดยิ่งใหญ่แล้วเกิดอะไรครับอาฆาตแค้นนะครับหนึ่งท่านไม่มีความสุขสองไปทำเขาก็เป็นการผูกกรรมเพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางหรือถ้ามีช่วงดีๆหลังพฤหัสย้ายแนะนำครับกรวดน้ำ นะครับไม่ต้องอุทิศส่วนกุศลนะกรวดน้ำอภัยทานให้กับนะครับคนที่มีเวรมีกรรมกับท่านนะครับจะทำให้การเงินของท่านนั้นคล่องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดลองทำดูนะครับ เชื่ออาจารย์จารย์เรียนมานะครับและนะครับด้วยความที่มันเป็นคู่มิตรกันก็จะมีรายได้เข้ามาดีมากๆแล้วก็ท่านก็จะขยันเป็นคูณสองคูณสามคูณสี่คือขยันแบบขยันมากๆเลยแล้วก็ด้วยความที่ดาวราหู มันส่งถึงดาวเสาร์ด้วยท่านก็จะมีเกณฑ์เลยครับเอาสินค้าแปลกใหม่สินค้าต่างถิ่นสินค้าต่างประเทศสินค้าที่ไม่เคยมีอยู่ในตลาดมาขายนะครับทำให้มีกำไรเป็นกอบเป็นกำเรียกว่าดีถึงดีมากเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะครับจะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา นะครับก็จะเหลือเพียงอังคารกับศุกร์ซึ่งก็ไม่ได้เสียอะไรครับอังคารกับศุกร์ได้คู่สมพลยิ่งทำให้ท่านอะไรครับขยันหาเงินหาทองอยากได้งานอยากย้ายงานก็ยิ่งดีครับอีกเพราะศุกร์ที่ย้ายไปนั้นมันได้ประทุมเกณฑ์กับตัวท่านอีกเด้งหนึ่งก็เรียกว่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงดังกล่าวนะครับดาวพุธมันก็ไม่ได้อะไรครับขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วดีถึงดีมากนะครับเป็นช่วงที่กอบโกยครับแต่นะครับจะต้องระวังนิดนึงครับเพราะหลังจากที่อังคารย้ายราศีในวันที่ยี่สิบหกมิถุนา ดาวพฤหัสจะอยู่คนเดียว แต่นะครับ วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังพอดาวพฤหัสโคจรถอยหลังมันก็จะทำให้เลยครับยังคงมีรายได้และความสำเร็จเข้ามาครับแต่อาจจะอาจจะไม่ได้อู้ฟู่หรือดีมากเหมือนในช่วงที่ดาวพฤหัสนั้นเดินปกตินะครับอยากทราบว่าดาวพฤหัสนะครับหลังจากถอยหลังแล้วเป็นอย่างไรก็อย่าลืมเลยครับติดตามช่องโหราพญายักษ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปที่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ใครที่นะครับสนใจนะครับอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์ก็เปิดคลาสอีกคลาสหนึ่งในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์หกห้านะครับไลน์ถามกับคุณอ้อมได้เลยที่โหราพญายักษ์นะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับ Channel โหราพญายักษ์นะครับแล้วก็พฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ สี่ ครับธันวาคมนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแทมมี่นะคะ หรือชื่อในวงการว่าแทมมี่เมจิกทาโร่ค่ะ ก็เอ่อเป็นนักพยากรณ์ไพ่ค่ะ แล้วก็ดูเลขศาสตร์ดูเลขเจ็ดตัว ก่อนหน้าที่พี่จะมาเรียนกับอาจารย์ยักษ์เนี่ย ก็เป็นแฟนคลับมาก่อนนะคะ ดูรายการของอาจารย์ทาง YouTube ก็รู้สึกว่าเอออาจารย์แม่นดี แล้วก็สนุกดีอะค่ะ เวลาที่อาจารย์จะอธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยไปด้วยเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์นะคะ แล้วก็พอเรียนได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็ได้ลองเอาไปทำนายของตัวเอง ทำนายคนรอบข้าง เขาก็บอกเออแม่นดีนะคะ เอ่อ ก็อยากจะให้หลายๆท่านเนี่ยเอ่อลองดูนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะมีอาชีพเสริมหรือสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย เพราะว่าเป็นประโยชน์ค่ะ ทั้งตัวเราและกับคนรอบข้างได้ด้วย แล้วสักวันหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมีรายได้พิเศษ ก็อาจจะมีรายได้ตรงนี้ หรืออาจจะยึดเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทยก็ลองมาสมัครเรียนกับอาจารย์ยักษ์ดูค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับในวันที่ สิบสอง กุมภานะครับ สองห้าหกห้า อาจารย์จะเปิดคลาสสอนโหราศาสตร์ไทยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับและไม่มีค่าไหว้ครูค่าโปรแกรมค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับเสียเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนอกจากตรงนี้เลยนะครับก็จะเริ่มในวันที่ สิบสอง กุมภานะครับแล้วก็หลักสูตรนั้นมีทั้งเบื้องต้นและนะครับมีทั้งพยากรณ์ข้อดีของการเรียนออนไลน์ของอาจารย์ยักษ์คือนะครับอาจารย์จะดึงเข้า Facebook กลุ่มลับนะครับสามารถดูรีรันได้นะครับก็คือถ้าไม่สะดวกนะครับตอนที่อาจารย์สอนสดสามารถนะครับมาดูรีรันย้อนหลังได้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับการเป็นศิษย์เป็นครูกันนะครับอาจารย์จะการันตีอย่างหนึ่งคือเป็นกันจนวันตายนะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เปิดคลาสใหม่เมื่อไหร่เราก็สามารถใช้สิทธิ์นักเรียนเก่ามาเรียนได้ฟรีตลอดทุกครั้งที่อาจารย์เปิดคลาสนะครับค่าใช้จ่ายนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจ ก็สามารถนะครับไลน์นะครับ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์ติดต่อคุณอ้อมได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเปิดวันที่ สิบสอง กุมภานะครับ และเช่นเดียวกันครับสำหรับที่ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สนใจเกี่ยวกับฤกษ์ผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับ ฤกษ์มงคลอะไรต่างๆ อาจารย์ก็รับออกฤกษ์ให้เหมือนกันนะครับ